สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่อง Everything is delightful วันนี้จะพามาทำฉู่ฉี่สามรสโปรตีนเกษตรนะครับ ก็จะใช้โปรตีนเกษตรเป็นแบบกลมๆนะครับผม แล้วก็จะนำไปทอดเลยนะผม ไม่ต้องแช่น้ำผมทอดเลยนะผม วัตถุดิบวิธีทำผมจะลงใต้ลิงก์อีกรอบหนึ่งเพื่อการผิดพลาดนะครับผม
ไอ้
เดี๋ยวเราจะเขียนสูตรไปให้
เสน่ห์เจ๊
อันนี้จะเป็นสูตรที่ทำขายที่ร้าน ผมบอกไว้เลยว่าที่ร้านลูกค้าจะติดใจไม่ว่าจะเป็น
เขาเรียกว่าชูชีอะไรนะ
ฉู่ฉี่สามรส ปลาสามรส แคปสามรสเห็ดสามรส
ชูชีโปรตีนสามรสเลยบอก
พวกนี้จะขายดีอันดับหนึ่งเลยนะครับผมประมาณนี้อ่ะ เราก็จะทอดให้มันเหลืองทองเสร็จแล้ว เมื่อเราทอดเหลืองทองเสร็จแล้ว ก็เราจะทำน้ำเคลือบกัน น้ำเคลือบก็จะมีน้ำตาลปี๊บเกรดดีนะผม รสดีเจ พริกแกงแดงนะผม เกลือนะผม น้ำส้มสายชู เกลือจะใส่ทีหลังครับผม เพราะว่ามันมีเกลืออยู่ในพริกแกงแดงอยู่แล้ว แล้วก็น้ำตาลปี๊บใช้เกรดดีเนาะ นี่คือเคล็ดลับนะ ถ้าใช้เกรดไม่ดีบอกไว้เลยว่าจะไม่เกาะกัน ไม่กรอบนะครับผม
ฮะ
อ่า พริกแกงเราเราสามารถตำเองได้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชายกะปิเจ
เอาไหน
ถ้าอยากให้พริกแกงแล้วก็พริกแห้งนะผม
เออ
ทีนี้เราอยากให้พริกของพริกแกงเนี่ยมันมีสีแดง ให้ใช้พริกหยวก พริกหยวกแห้งนะครับผม ไปแช่น้ำแล้วมาปั่น มันจะเกิดสีแดงนะผม อ่า เราก็ใส่ไปเลย
แกงลงไป
อ่า เมนูนี้ใช้กับน้ำมันเยอะๆนะผม น้ำมันเยอะๆ ถ้าน้ำมันเหลือก็สามารถทำครั้งต่อไปได้
พริกแกงลงไปใส่น้ำมันลงไป
นะครับผม อืม ก็จะแบ่งปันสูตรที่ทำขายนะครับผม แล้วก็เป็นสูตรที่สามารถทำทานได้ ทำโรงทานได้นะครับผม ก็เป็น
น้ำตาลใส่ไหม
ในช่องผมก็จะเป็นแบบเหมือนจิตอาสาด้วยเนาะ ประมาณนั้น โอเค ไปศูนย์ปฏิบัติธรรมโรงเจนั่นเอง ส่วนน้ำตาลปี๊บนะครับผม ถ้าใช้โปรตีนเกษตรหนึ่งกิโล ก็ต่อน้ำตาลปี๊บหนึ่งกิโลนะครับผม
ลืมแล้วว่าตอนนี้
ประมาณนี้นะครับผม โอเค เราก็จะเทน้ำมันลงไป ถ้าน้ำมันของเราไม่ร้อนก็เปิดไฟ
ทำเพื่อนลำบากเป็นหลายอย่าง
ปานกลางเบาๆนะ เปิดเบาๆก่อนอย่าเพิ่งเปิดแรง
แสดงว่า
ไม่ไป
เป็นแบบ
ไม่ ไม่ต้องเปิดไฟปานกลาง
โรคกระเพาะ
เปิดไฟเบาๆก่อนนะผม เพื่อให้น้ำตาลละลายนะครับผม
น้ำตาลปี๊บ
แต่ถ้าน้ำ
น้ำ
แต่ถ้าน้ำมันมันร้อนอยู่แล้ว ยังไม่ต้องเปิดเตาผมให้ละลาย
น้ำตาลปี๊บเราใช้เกรดดีไปเลย
น้ำตาลปี๊บให้มันละลายก่อนนะครับผมอ่าแล้วก็ปรุงด้วยน้ำส้มสายชูลงไปเลยนะผม
น้ำส้มสายชูใส่ลงไป
แล้วก็ใส่รสดีเจลงไปเลย ก็คือผงซุปเจนั่นเอง ต้องขออภัยผมพอดีอ่า
ใส่ของแซ่บด้วยพี่น้องรสดีเจ
การปรับกล้องไม่ ไม่ ไม่ได้เสถียรเท่าไหร่ เพราะว่า ในสภาวะตอนที่ทำงานก็คือแบบมันก็ เอ่อ แข่งกับเวลาด้วยนะครับผม
ตาลละลาย
ก็ติดหน้าอก ยังไงขออภัยนะครับ ก็ อ่า ทีนี้เราก็ทำการให้มันน้ำ น้ำ น้ำตาลมันละลายนะครับผม อืม เคล็ดลับก็คือว่า ตรงนี้แหละครับผม คือต้องทำให้ได้ ก็คือต้องใช้น้ำมันเยอะๆ มันจะได้เงาๆ อ้อ ลืมบอกไปใส่งาด้วยนะผม ใส่งาขาวนะครับผม ใส่ไปเลย อ่า ใส่ไปแล้วเราก็ชิม รสชาติมันจะออก อ่า เผ็ด หวาน เปรี้ยว หรือจะเป็นสี่รสก็ได้เผ็ด เปรี้ยว หวาน เค็ม ได้ทั้งสี่รสเลยนะผม สามารถทำได้นั่นเอง แล้วเราก็ชิมตอนนี้ก่อนที่น้ำตาลละลายแล้วชิมก่อนนะผม ชิมถ้ารสชาติมันโอเคนะ ถ้ามันโอเคนะ ก็เปิดไฟแรงๆ ให้มันเกิดฟอง เมื่อเกิดฟองปั๊บปิดเตา
มีคนมาถามหาเห็ดเยอะ
แล้วก็เทโปรตีนเกษตรลงไปคลุกเร็วๆนะผม โอเคนะ
ไม่มีเห็ดยังไง
อันนี้เราคนก่อน คนให้มัน ให้มันพริกแกงกับน้ำมันมันละลาย ชิมตอนนี้ พอมันละลายแล้วชิมก่อนนะครับผม ประมาณนี้ ก็ที่ร้านจะทำขาย
เทลงไป
เป็นอันดับหนึ่งเหมือนกันนะผม แล้วก็ อ่า มันไม่เสียนะผม สามารถแบบมันจะกรอบยังไงก็กรอบเหมือนกัน ถ้าเรามัดถุงไว้ดีๆมันจะก็จะกรอบนะครับผม อ่า อยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับผม แต่ว่ามันไม่ถึงอาทิตย์แล้วครับผม ส่วนใหญ่ที่ทำขายนะผม ไม่ บางครั้งไม่เกินวันด้วยซ้ำก็หมดนะครับผม ลูกค้าเขาจะติดใจนะครับผม
ใช่ไง
โอเค
เนี่ยเหนียวแล้ว
เนี่ยมันเดือด มันเดือดแล้วเริ่มจะเกิดฟองนะผม รอดูนะ มันจะ มันเป็นขั้นตอนที่ละเอียดนะครับผม โอเค เราสามารถทำเป็นแคปได้ เห็ดได้นะครับผม แคป แคปได้นะผม ปลาได้ ทำวิธีแบบนี้นะครับผม เปลี่ยนแปลงแค่วัตถุดิบแค่นั้นเองนะครับผม ไม่ยากเลยนะครับผม อืม แต่มันจะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยยังไงฝากดูโฆษณาให้จบด้วยผม เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องในเรื่องของค่าเดินทางไปโรงเจศูนย์ปฏิบัติธรรม แล้วก็เป็นค่าอาหารสัตว์เลี้ยง แล้วก็ไอทีนะผม ก็คือแบบว่าทำสามทานนะผม โอเค ในกระทะเดือดแล้วแบบนี้นะครับผม เดือดแล้วนะ แล้วเราก็จะปิดเตานะครับผม อ่า
อืม
ถ้าทำคนเดียวนะปิดเตานะ
ละ
ถ้าทำสองคนไม่ต้องก็ได้นะครับผม อืม เห็นไหม มันเริ่มเกิดฟองไหม เออ
เหนียวแล้ว
แล้วเราก็คนๆมัน
เพราะว่ามันเกิดฟองแบบนี้
ก็ ยกขึ้นดูว่าน้ำตาลมันประมาณไหนนะครับ โอเค ปิดเตาแล้วนะผม ปิดเตา
พอใส่แล้วก็เบาไฟแล้ว
เมื่อทำการปิดเตาปั๊บรีบคลุกเลย รีบคลุกเร็วๆนะครับผม คลุกเร็วๆ น้ำตาลปี๊บ หนึ่งกิโลต่อโปรตีนเกษตรหนึ่งกิโลนะ โอเคนะครับผม
เบาแล้ว
นี่ คลุกไปเลย รีบๆคลุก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 ต้องรีบคลุกนะครับผม
ถ้ามันเบาไฟมันจะไหม้
โอเค ไม่งั้นมันจะเป็นแตงเมแล้วมันจะไม่เข้าเนื้อด้วย เพราะว่าโปรตีนเกษตรมันจะดูดน้ำนะครับผม ดูดน้ำ
ไฟไปละใส่
แล้วก็อย่าลืมโรยงาเพิ่มอีกได้นะครับผม เสร็จแล้วก็ อ่า ใบมะกรูดหั่นฝอยนะครับผม อย่าลืมนะ ใบมะกรูดหั่นฝอย เอ่อ ขาดตกบกพร่องสิ่งใดก็ไปดูสูตรอีกทีหนึ่งวิธีทำนะครับผม ประมาณนี้ อ่ะ ก็ใน คือพูดง่ายๆว่าให้ไปอ่านสูตรก่อนนะครับผม แล้วก็มาทำความเข้าใจกับในคลิป มันก็จะเกิดความแมทกัน
ถ้ามันร้อนเกินใส่เงี้ยไม่ได้นะ
เพราะมันเป็นขั้นตอน
ตัวไหน
เมื่อเราคลุกโอเคแล้ว ให้ตักใส่ภาชนะให้มันสะเด็ดน้ำมันนะ
อ๋อ
ให้มันสะเด็ดน้ำมัน เมื่อสะเด็ดน้ำมันแล้วให้ทำการไปเทใส่ถาด ห้ามทับกันโดยเด็ดขาด ห้ามทับกันโดยเด็ดขาดไม่งั้นโปรตีนเกษตรของเราจะนิ่ม
ตะแกรงเหมือนเดิม ให้น้ำมันมันไหลลง
ไม่อร่อย ไม่กรอบนะผม
ยกปลามาเท
อ่า นี่เราก็คือตักออกเลยเห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำมันนะ ตักออก คือน้ำมันต้องเยอะนะผม
อ่า
ถ้าไม่เงาสีสันไม่สวยลูกค้าก็ไม่ซื้ออีกนะครับผม มันก็ต้องทำใจเด็กพี่น้อง แม่นบ่ ถ้าอยากให้แบบน้ำมันไม่ค่อยเยอะไม่อะไรต้องทำกินเองนะผม เพราะผมจริงส่วนตัวผมก็เป็นไขมันในเส้นเลือดสูงนะ ประมาณนั้นแบบถ้าทำอยู่ที่บ้านก็คือจะแบบไม่ปรุงแต่งอะไรเยอะนะผม
ฮะ
จะไม่ไม่กินของทอดเลยนะผมนะ พอมาพอเราตักสะเด็ดน้ำมันแล้ว ให้เทใส่ถาดแบบนี้เลยนะผม ลาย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 เทใส่ถาดลายลาย
ละลายให้มัน
ฉีกใบมะกรูดหั่นฝอยลงไปเลย
แห้ง
นี่นะละลายแบบนี้เลย
ให้มันเย็น
เออ
โรย
โรยใบมะกรูดหั่นฝอย
ใบมะกรูดลงไป
ที่ทำตอนประมาณตีสี่นะ เปิดร้านหกโมงนี่ ก็จะโรยใบมะกรูดแบบนี้โรยงาไปได้นะผม ก็สีสันน่าทานไหมผม ขอบพระคุณมากนะครับ มีความสุขทุกท่านครับ